เด็กชายคนนี้ต้องการพิสูจน์ว่าของเล่นที่อยู่ในมือนั้นมีชีวิตจริง เขาจึงขู่ของเล่นตัวนั้นโดยพูดว่า ถ้าแกไม่ขยับจริง ๆ ฉันจะทำลายเพื่อนของแกให้หมด เด็กชายนั่งรออยู่ 2-3 นาที แต่เมื่อของเล่นตัวนั้นยังคงนิ่งเฉยไม่ไหวติง เขาก็โมโห และเริ่มทำลายของเล่นตัวอื่นทีละตัวทีละตัว เด็กชายคนนี้เชื่อว่าของเล่นตัวนั้นมีชีวิต เพราะเมื่อสมัยเด็กเขาเคยเห็นของเล่นต้อนแกะตัวนี้ และเพื่อนๆของมันมีชีวิตอยู่จริง และกำลังเล่นอยู่กับเด็กข้างบ้าน เขาเองก็อยากเล่นกับของเล่นที่มีชีวิตเหล่านั้นเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงใช้เวลา 10 ปีตามหาของเล่นพวกนี้ และในที่สุดเมื่อเขาหาพบ ของเล่นทั้งหมดกลับแกล้งทำตัวเหมือนตายไปแล้ว ความโกรธทำให้เขาเริ่มทำลายพวกมันทีละตัวอย่างไม่ยั้งมือ แต่แล้วจู่ๆ ของเล่นต้อนแกะก็ตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง เมื่อเห็นดังนั้น เด็กชายก็รีบอุ้มมันขึ้นมาด้วยความดีใจ และถามว่าทำไมถึงแกล้งทำเป็นไม่มีชีวิตมาจนถึงตอนนี้ ของเล่นต้อนแกะตอบว่า แกกำลังจะตายแจ็ค เพราะเมื่อใดที่มีใครรู้ว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ และฉันเห็นเขา คนนั้นจะต้องคำสาปและจะตายในเวลาไม่นาน แจ็คพูดอย่างไม่เชื่อว่า เป็นไปได้ยังไง ฉันเห็นแกเล่นกับเด็กข้างบ้านของฉันตั้งแต่ตอนเด็กๆนี่ ของเล่นต้อนแกะตอบกลับว่า ใช่ เขาก็ดื้อเหมือนแก แต่เขาตายไปในวันนั้นแล้ว แกเคยเห็นเขาอีกไหม หลังจากนั้นเมื่อได้ยินดังนั้น สีหน้าของแจ็คเริ่มเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว จู่ๆก็มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขา ก่อนที่เขาจะล้มลงไปกับพื้น ของเล่นต้อนแกะพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าว่า ฉันขอโทษแจ็ค ฉันไม่อยากสาปแก แต่แกไม่ยอมให้ทางเลือกอื่นแก่ฉันเลย จากนั้นของเล่นทั้งหมดก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเริ่มร้องเพลงกล่อมแจ็คให้หลับไปอย่างสงบ จนในที่สุดเขาก็สิ้นใจตายลง